จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ส่งผลให้ชาวประมงพื้นบ้านประสบปัญหาขาดช่องทางการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์น้ำ ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีความห่วงใยพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านที่ประสบปัญหาในการประกอบอาชีพ จึงมีข้อสั่งการให้กรมประมงดำเนินการให้ความช่วยเหลือชาวประมงเป็นการเร่งด่วน นายสมบูรณ์ ธัญผล ประมงจังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้ประชาสัมพันธ์โครงการกระจายสินค้าประมงพื้นบ้านสู่ผู้บริโภคตามนโยบาย ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งนี้ได้นำตัวแทนผู้ประกอบการประมงพื้นบ้านมาจัดแสดงและประชาสัมพันธ์สินค้าประมงพื้นบ้าน แก่หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบุรี และผู้เข้าร่วมประชุม
ดิฉันนะคะนางสาวมนชัยอยู่ทองนะคะผู้ทรงคุณวุฒิด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีค่ะมาในนามของกลุ่มประมงพื้นบ้านของตำบลแหลมผักเบี้ยนะคะในเรื่องของการช่วยยกระดับสินค้าประมงพื้นบ้านนะคะของกลุ่มเกษตรประมงนะคะในการแปรรูปสินค้าทางทะเลเพื่อจัดจำหน่ายและก็เป็นของฝากถูกใจถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีนะคะในวันนี้นะคะ จะเป็น3ภาคส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกนะคะจะเป็นของกลุ่มฝ่ายงานการปกครองค่ะของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมผักเบี้ยนะคะก็จะมาในเรื่องของวางแผนนโยบายเพื่อปรับนะคะภูมิทัศน์รวมไปถึงในเรื่องของการยกระดับพัฒนาบุคลากรและก็กลุ่มชุมชนนะคะและก็กลุ่มที่2นะคะจะเป็นตัวแทนของกลุ่มประมงเรือเล็กนะคะหรือกลุ่มประมงนะคะในการทำประมงและก็อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปด้วยค่ะแล้วก็ได้สมกับที่ได้รับรางวัลจากยูเนสโกในเรื่องของเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารอีกด้วยค่ะท่านใดที่สนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารทะเลแปรรูปนะคะรวมไปถึงในเรื่องของผลิตภัณฑ์ product ต่างๆนะคะสามารถ add ไลน์ได้ที่ขึ้นที่หน้าจอนะคะที่ร้านกินปูดูวานะคะแล้วก็สามารถจะทำเป็นกระเช้าของขวัญของฝากถูกใจในราคาย่อมเยาได้เลยค่ะขอบพระคุณมากนะคะ